สวัสดีครับ ผม โอ วี อาร์ ครับ วันนี้เรามาสรุปผลฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนเลยครับ สองคู่ที่ได้ให้ไว้ สวิตเซอร์แลนด์ครับ แพ้ต่อฝรั่งเศสไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ครับ อิตาลีแพ้ต่อนอร์เวย์ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ วันนี้บอลอาจจะไม่เยอะครับ แต่เรายังมีมาฝากเช่นเคย วันนี้ไปที่ฟุตบอลไชน่าซุปเปอร์ลีกครับ คู่ระหว่างปักกิ่งกัวอันจะพบกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตในเวลา หกโมงสามสิบห้า นาทีนะครับ ปักกิ่งเนี่ยชนะ สาม จาก ห้า นัดหลัง ถ้ามองเกมในบ้านแล้วเนี่ยปักกิ่งชนะ สาม นัดล่าสุดมา น่าจะมีความมั่นใจอยู่ค่อนข้างมากครับ มาเจอกับทีมอันดับหนึ่งอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยดูแล้วไม่ง่ายครับ เพราะสถิติทีมเยือน พวกเขาเนี่ยชนะ มายังไม่แพ้ใครเลยตลอด สิบ นัดหลังสุดเนี่ย ถ้ามองภาพรวมแล้วข้อมูลที่ยังมีอยู่ตอนนี้เนี่ยมองว่า ทีมเยือนดูดีกว่าเล็กน้อย ผมมองว่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยอาจจะเบียดเอาชนะไปได้ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะครับ และยึดเป็นอันดับหนึ่งต่อไปได้ วันนี้ผมมาสรุป การเข้ารอบของบอลยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด มาฝากด้วยนะครับ เริ่มที่กลุ่ม A ครับ มีทีมอย่างโปรตุเกส ฮอลแลนด์ เบลเยียม แล้วก็จอร์เจีย ก็พลิกโผครับ เป็นจอร์เจียเนี่ยเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ตามมาด้วยโปรตุเกส และฮอลแลนด์กับเบลเยียมเนี่ยตกรอบไปแทน จอร์เจียเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วครับ ทั้งที่มีคาราเชเลียเนี่ยคนเดียวที่โดดเด่นอยู่ในทีมครับ แต่ทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว กลุ่ม B ครับ มีสเปน ยูเครน โครเอเชีย แล้วก็โรมาเนียครับ ก็เป็นทางด้านสเปนครับ เข้ารอบกับยูเครนไปได้ ส่วนกลุ่ม C มีเยอรมัน อังกฤษ เช็ก อิสราเอล ก็เป็นทางด้านอังกฤษครับ เข้ารอบกับอิสราเอลไป กลุ่ม D ครับ มีฝรั่งเศส อิตาลี นอร์เวย์ แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ ก็เป็นทางด้านฝรั่งเศสครับ จับมือกันกับสวิตเซอร์แลนด์เข้ารอบไปได้ กลุ่มนี้ก็พลิกโผไปเล็กน้อยครับ อิตาลีตกรอบไป รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นการประกบคู่แพ้ตกรอบทันที ยังไงแล้วฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วย ผมจะนำข้อมูลการแข่งขันแบบนี้มานำเสนอและมาฝากทุกๆวันแน่นอน ข้อมูลส่วนไหนเนี่ยตกขาดตกบกพร่องไปกราบขออภัย แล้วมาเจอกันที่ไลฟ์สดตอน หกโมงทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ